คราวนี้จะมาแกะกล่องตัว Wi-Fi Wireless นะคะ ตัว 4G LTE Router ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น TL R MR 6004 จะเป็นของ TP-Link นะคะ ตัวนี้เอาไว้ใช้สำหรับใส่ซิมการ์ด แล้วก็กระจาย Wireless หรืออินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสเปคของเครื่องนี้นะคะ ที่สามารถจะรองรับอะไรได้บ้าง แล้วก็ทำงานอะไรได้บ้าง ข้างหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ว่ามันรองรับดาวน์โหลด อัปโหลดได้เท่าไหร่ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่จะใช้งานกับตัวอุปกรณ์นี้ ได้จำนวนเท่าไหร่ ก็ซื้อมาจากตัว Advice ก็สามารถสั่งกันได้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจ โอเค มาเริ่มกันเลยนี่ก็คือการแกะพลาสติก พามพามก็แกะตรงนี้นะคะ มันมีอยู่ แล้วก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ดึงมันออกมา กล่องก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว นี่ก็เป็นตัวคู่มือ installation guide แบบเร็ว เพราะมัน quick อันนี้น่าจะเป็นตัวชาร์จไฟนะคะ ก็มาดูตัวเครื่อง อันนี้ก็มีอุปกรณ์ก็คือตัวนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือมันต่อสายแลนได้ด้วยนะคะ บางตัวเนี่ยที่เป็นรุ่นเล็กๆเนี่ยที่เราเห็นกันราคาถูกๆจะไม่สามารถต่อตัวนี้ได้ แล้วก็มีตัว Connect Hardware ก็ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้มาดูตัวเครื่อง นี่สวยกิ๊กเลย ตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะมีขา ตรงนี้หมุนได้นะคะ หมุนว่าจะรับแบบไหนก็ได้ หลักลูกเขาก็คือเขาตั้งเอา แล้วก็ข้างหลัง ก็เป็น แบนแผงๆอย่างนี้นะคะ สามารถเอาไปแขวนได้ หรือจะตั้งเอาก็ได้ แล้วก็ตัวนี้สาย ตัวนี้ก็เอาไว้เสียบตัว power นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีสวิตช์ เปิดปิด แล้วก็มีแลน 1 2 3 นะคะ แล้วก็ตัว WAN แล้วก็มีส่วนของตัว Reset WPS Reset นะคะ แล้วก็มี Wi-Fi เปิดปิด นี้ แล้วก็มีเรื่องของ SIM card นะคะ ตรงนี้ ตัวนี้ซิมการ์ด เดี๋ยวเราลองใส่ดู เราจะบอกว่าขนาดที่ใช้มันใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใส่ซิมเข้าไปนะคะ ซิมที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อย่างนี้ ก็วิธีการก็คือ เอามาใส่ตรงนี้ ตามสัญลักษณ์มาเลยนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ ใส่สาย power อย่างนี้ แล้วก็เปิด ทีนี้ก็มาดูสถานะของสีของไฟนะคะ ทีนี้ก็กระพริบอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ค่ะ เมื่อเราเปิดอุปกรณ์แล้วนะคะ ใส่ซิม แล้วก็มันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แต่เราต้องรอสักพักนะคะ มันจะถึงจะขึ้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่การใช้งานนะคะ ก็ มาที่มือถือของเรา แล้วก็เปิดไปที่หมวดตัว เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ จากนั้นก็เลือกตัว Wi-Fi ทีนี้ก็จะเห็นตัว TP-Link ขึ้นมา ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ ต่อมาก็จะให้เราใส่รหัสนะคะ รหัสจะดูได้จากไหนนะคะ ก็ดูได้จากตัวหลังเครื่องนะคะ ก็ ตัวอย่างของไกด์นะคะ ก็จะมีบอก มันจะมีบอกว่าให้ดูตั้งหลังนะคะ แล้วก็ รูปที่มันจะเป็นด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีตัว SSID นะคะ แล้วก็ TP-Link และ XXX เนี่ยคือจะเป็นตัวที่จะเข้า แล้วก็มี Wireless Password ตรงนี้ที่เราต้องไปดู ก็จะอยู่บริเวณ ด้านหลังนี้เลย โอเค ก็เมื่อเราเชื่อมต่อนะคะ เอาตัวรหัสมาเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้ว มันก็จะเชื่อมให้ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เปิดใช้บริการของตัวซิมนะคะ ว่าให้มันใช้ได้ ก็อาจจะใช้งานยังไม่ได้นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้งานได้แล้ว ซิมเราพร้อมแล้ว ก็มันก็จะเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้เลย หรือใครอยากจะใช้ผ่านตัว มันจะมีเรื่องของตัวแอปพลิเคชันนะคะ ก็ลองดาวน์โหลดกันได้นะคะ ประมาณนี้ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ